พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้วันจันทร์ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากให้ท่านทั้งหลายได้จำกันง่ายๆ สั้นๆ บอกว่า ไอ้เบต้ากลูแคนตัวเนี้ย หนึ่ง มันสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย สอง มันสร้างเซลล์เพชฌฆาตที่เขาเรียก killer cell มันอยู่ในร่างกาย มันก็จะคอยจับจ้องสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย เช่นเชื้อราไวรัสปรสิต มาลงมะเร็งอะไรก็แล้วแต่ มันฆ่าทิ้งหมด นี่คือผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด จากการที่ มีการวิจัยเรื่องของเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเป็นชื่อสามัญนะครับ เขาสกัดจากยีสต์ขนมปังซึ่งดีที่สุด ที่จริงมันสกัดได้หลายอย่าง เป็นผลงานของมหาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นมหาลัยชั้นหนึ่ง และก็ชั้นนำของโลก รวมทั้งอีกหลายมหาลัยที่ได้สกัดตัวนี้ และก็ได้ทดลองตัวนี้ ได้ยอมรับตัวนี้ รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ไทย ผมก็เอามาใส่กระปุก ตั้งชื่อมันว่าเบต้าวัน ปีนี้ปีที่ สิบเอ็ด ขึ้นปีที่ สิบสอง ขออนุญาตจากออ ยอเรียบร้อย และขออนุญาตโฆษณาด้วย ออ ยอให้โฆษณาว่าเบต้าวัน สารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามิน โอ้โห แค่นี้ก็รู้แล้ว นะ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ท่านก็จะได้สิ่งที่ตรง ก็เรียกตรงปกว่างั้นเถอะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ผมพาดหัวอย่างนี้ เตรียมสัญชาติเซอร์เบีย อิงเพ่นพร้อมพ่อ มันอดคิดไม่ได้ ถึงแม้ท่านจะบอกว่าไม่หนีไม่หนี แต่เราอดคิดไม่ได้ สองคดีที่ท่านต้องเผชิญอยู่ คือคดีชั้น สิบสี่ ที่ เขาพูดกันว่าท่านป่วยทิพย์ <coughs> ไม่ติดคุกสักวัน เรื่องนี้ศาลฎีกา ก็ได้จบ การไต่สวนลงแล้ว และก็นัดจะพิพากษา ในเดือนหน้า ส่วนคดีหนึ่งหนึ่งสอง ที่ไปพูดที่เกาหลี หมิ่นในหลวงรอเก้าเนี่ย ก็ศาลก็นัดแล้ววันที่ยี่สิบสองเดือนนี้ ถามว่าทักษิณผวาไหม ผมเชื่อแน่ว่าผวา และก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าขออนุญาตศาลเดินทางไปธุระในต่างประเทศ แต่ศาลไม่ให้ครับ ส่วนนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรี เรื่องหนักครับ เรื่องคลิปเสียงกับ ฮุนเซนฮุนเซนนั่นแหละ ซึ่ง มันดังไปทั้งโลกนะ รวมทั้งในประเทศไทยที่คนรู้กันหมดแล้ว บางคนไปกล่าวหาเขาว่าขายช่วงขายชาติอะไรไปนู่นนะ นะเป็นไส้สุกไม่ศึกไส้ศึกอะไรไปนู่นนะ ถามว่า เสียใจครับร้องไห้ นะแต่ก็พยายามไม่อยากให้ใครเห็นเพราะไอ้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านเนี่ย ถึงแม้ว่า จะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ความรับผิดชอบยังมีอยู่ ก็เธอเป็นผู้หญิงแกร่งแล้วก็สู้ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่ามีคนไปร้องทุกข์ร้องเรียนและก็ไปแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในคดี คดีนี้แหละครับ ซึ่งโทษสูงสุดประหารชีวิตและ จำคุกตลอดชีวิต แล้วก็ไปร้องที่ปปช.ในฐานะที่คุณแพทองธารเนี่ย ก็เป็นข้าราชการการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็รอ อาจจะเป็นสัปดาห์นี้ครับ ผมก็สันนิษฐานว่ายังไงก็ กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เพราะปิดการรับคำชี้แจงแล้วเมื่อวันที่สี่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉะนั้นระทึกสิครับนับตั้งแต่วันนี้ไปอะระทึก ศาลอาจจะเอาวันพุธนี้ก็ได้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ ก็คงไม่นานไปกว่านี้ ช้าที่สุดก็น่าจะสัปดาห์หน้า ฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย สภาจะเปิด เรื่องของงบประมาณ จะให้สสยกมือสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้า นี่แหละมันยุ่งอีลุงตุงนังจะได้พิจารณางบประมาณหรือเปล่า ศาลจะฟันคาศาลรัฐธรรมนูญก่อนหรือเปล่า เพราะคนที่ร้องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญน่ะ ก็คือวุฒิสมาชิก แล้วก็มีกลุ่มประชาชนร้องไปที่ปปชปปชก็ทำงานยืดยาดอืดอาด โอ้โหฝ่าจะอะไรก็แล้วแต่ ยังไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลยแต่ วุฒิสมาชิกเนี่ย เขามีทางลัดไง เขาทำเรื่องเสร็จเขาส่งให้ส่งให้ประธานวุฒิสมาชิก ประธานวุฒิสมาชิกเขาตรวจรายชื่อเสร็จแล้วเขาส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยมันถึงเร็ว มันถึงเร็วไง เหมือนกับเรื่องของรองประธานสภา มาตราหนึ่งสี่สี่อ่ะ มันเร็วไง เพราะสสพรรคประชาชนเขาร้องเรียน เขาร้องเรียนไปที่ที่ที่ ที่ที่สภาผู้แทนราษฎรผ่านในวันนอ วันนอรับตรวจรายชื่อเสร็จแล้วเขาส่งศาลส่งศาลก็เรียบร้อยเลยครับ กระเด็นคาศาล นะแล้วถูกตัดสิทธิ์ห้ามเล่นการเมืองสิบปี นี่เป็นเรื่องร้ายแรงและไอ้หนึ่งสี่สี่เนี่ย มาตราหนึ่งสี่ของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คนก็คาดหมายว่ามันจะมาเร็ว เร็วก่อนที่จะเปิดอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของ งบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้าในสัปดาห์หน้าคือวันที่สิบสาม และอีกสายหนึ่ง ที่ร้องไปที่ปปช.ก็ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน นอกจากส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วเขาก็ต้องส่งไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง เพราะคุณแพทองธารเป็นนักการเมืองครับ ส่งศาลอาญาแผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ยนะมันมีโทษจำคุกเพราะเป็นคดีอาญา แล้วโทษมันหนัก ตามกฎหมายเนี่ยมันเป็นกบฏในราชอาณาจักรมีโทษถึงประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต แล้วอย่างนี้เขาจะอยู่ได้หรือไม่ ทั้งพ่อทั้งลูก ผมถึงบอกว่า ถึงอีจะบอกว่าไม่หนีไม่หนีนู่นนี่นั่นจะกล้าเข้าคุกไหม ฉะนั้นการเตรียมการที่จะต้องหาพาสปอร์ตเนี่ย เป็นสัญชาติอื่นก็ก็จำเป็น เพราะสัญชาติเขมรเขาไม่เอาด้วยแล้วแล้วปิดชายแดนทั้งหมดมันหนีทางนั้นไม่ได้แล้วก็ต้องไปทางอื่น ฉะนั้น อาอายิ่งลักษณ์หรืออาปู เขาก็มีสัญชาติเซอร์เบียเพราะ คุณทักษิณจัดให้ไง ทุกวันนี้ก็ใช้สัญชาติเซอร์เบียในการเดินทางตะและแต่แต่ไปทั่วยุโรปนะแล้วก็มาดูไบ มาฮ่องกง ทีนี้ก็ต้อง มันง่ายหน่อยเพราะทักษิณรู้จักผู้นำของเซอร์เบีย ก็ต้องออกพาสปอร์ตสัญชาติเซอร์เบียให้ทักษิณด้วยให้ กับแพทองธารด้วยจริงหรือเปล่าซึ่งเขาพูดกันอย่างนี้ ก็ต้องหมายความเตรียมการไว้จะหนีไม่หนีไม่รู้ อาจจะไม่หนีก็ได้หรืออาจจะชนะคดีก็ได้อาจจะยกฟ้องก็ได้ ทีนี้ที่สิ่งที่เอามาพูดเนี่ยผมเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง แต่ใจจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ห่วงหรอกครับ เพราะประชาชนก็ไล่กันทุกวันแล้วผมเองก็ไม่สนับสนุนให้ ให้เธอมาเป็นนายกอีก ใส่เกียร์ว่างมาตลอดทุกวันนี้ประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสนะ ถึงขนาดสื่อของญี่ปุ่นเนี่ย เขาบอกว่านายกไทย มีเหมือนไม่มี พูดอย่างนี้เลยนะมีเหมือนไม่มี ใช้ชีวิตที่ไร้สาระไปวันๆให้คนที่ไม่รู้เรื่องนะมาจูงจมูก และควบคุมโดยพ่อที่มีคดีติดตัว ออกงานทีนึง ต้องมีคนคอยกระซิบบอกมา หันซ้ายไปถามขวาหันขวาถามซ้ายอะไรพวกนี้ เพราะถือ iPad คนห้อมล้อม นะไม่รู้ก็ถามคนห้อมล้อมก็ไม่เป็นไรหรอก นี่สื่อต่างประเทศเขาเขารายงาน เขารายงานถึงพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้ ทีนี้รัฐธรรมนูญปีหกสิบที่อยากจะแก้กันนะแก้กันนักเนี่ย ที่นักการเมืองกลัวเนี่ย ก็อย่างที่ผมเล่า ให้ท่านทั้งหลายฟังโดยตลอดมาเมื่อกี้เนี่ย ในฐานะที่บริหารประเทศเสียหายเนี่ย มันมีโทษจำคุกสิบห้าปีถึงสามสิบปีนะ ถ้าร่ำรวยผิดปกติเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะไปหมดตัวเองมีตั้ง หมื่นสี่พัน ล้านพ่อมี เจ็ดแปดพัน เอ่อ เจ็ดแปดแสนล้านแต่พ่อไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วคดียาวเป็นหางว่าว สอพระขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้ไปเจ็ดปีเหลืออีกหนึ่งปี นะที่เขาบอกว่าป่วยทิพย์ไงไม่ติดคุก ถ้าเป็นข้าราชการการเมืองหรือเคยเป็นเนี่ยมันก็มีโทษร่ำรวยผิดปกติเขาก็ยึดทรัพย์ไปส่วนหนึ่งแล้วไง และยิ่งโดนคดีฟอกเงิน ถามว่ามีโทษจำคุกไหมมีครับสิบห้าปีถึงยี่สิบปีแล้วยึดทรัพย์ด้วยก็โดนยึดทรัพย์ไปเหมือนกันคุณทักษิณ นอกจากนี้ เขาก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศไง มีคดีเขายึดพาสปอร์ตไว้พาสปอร์ตไทยถูกยึดไว้ที่ศาล เขาห้ามคุณทักษิณออกนอกประเทศถึงแม้จะขอระยะหลังศาลไม่อนุญาต และถ้าเป็นโทษทุจริตคอร์รัปชันโกงกินจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตอย่างที่ที่บอกนี่คือสาระ กฎหมายในรัฐธรรมนูญ แล้วคดีทุจริตเนี่ยพี่น้องทั้งหลายมันไม่มีวันหมดอายุความ นอกจากนี้ ถ้านักการเมืองมีคดีพวกนี้ มันก็ต้องพ่วงไปด้วยจริยธรรม คนถ้าไม่มีจริยธรรมมันก็เป็นนักการเมืองไม่ได้ นะจริยธรรมอันนี้เนี่ยใช้ร่วมกับศาลนะศาลก็ใช้จริยธรรมอันนี้ องค์กรอิสระก็ใช้จริยธรรมอันนี้ นะถ้า ผิด ถ้าผิดนะ ศาลจะสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งทุกอย่างตลอดไป ตลอดไปแปลว่าตลอดชีวิตไง หลายคนรู้ต้องเป็นนักการเมือง ทีนี้ การเตรียมหนีเนี่ย เขาจะหนีไม่หนีเราไม่รู้ นะเพราะอยู่ที่ตัวเขาเอง ไม่มีใครรู้เขาวางแผนก็วางแผนในครอบครัวเขาเอง แต่เราก็มาเดากันมาวิเคราะห์กันว่าเอาถ้าเขาจะไปจะไปที่ไหน เพราะว่าเซอร์เบียเนี่ยมันไม่มีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน บินจากเซอร์เบียเนี่ยก็มาดูไบได้บ้านอยู่ดูไบ แล้วก็ที่อังกฤษก็มีบ้านอยู่แต่อังกฤษเนี่ยเขามีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน แต่ถ้าไปอยู่เงียบๆตำรวจสากลไม่รู้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไปสักห้าวันเสร็จเจ็ดวันแล้วกลับไปดูไบ นะแต่ตลอดระยะเวลาที่คุณยิ่งลักษณ์ได้สัญชาติเซอร์เบียเนี่ย เคยไปเซอร์เบียเปล่าผมไม่ทราบนะ อาจจะไปสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งหรือไม่เคยไปเลยก็ได้ ไม่เคยไปก็ได้ คือประเทศเซอร์เบียเนี่ยหรือสาธารณรัฐเซอร์เบียเนี่ย มันไม่มีทางออกทะเลนะ แบบเดียวกับสปป.ลาว เมืองหลวงของมันชื่อเบลเกรด ในทวีปยุโรป แล้วมันใช้เงินเขาเรียกเงินอะไรดีนาเซอร์เบีย สหพันธรัฐเซอร์เบียเนี่ย แต่ก่อนมารวมกับมอนเตเนโกร เพราะคุณทักษิณมีสัญชาติมอนเตเนโกรไปซื้อสัญชาติตรงนั้นไว้ แต่ตอนหลังได้ข่าวว่า เขายึดสัญชาติยกเลิกสัญชาติเขาได้ข่าวอย่างนี้นะไม่รู้เท็จจริงยังไง ฉะนั้นถ้าถือสัญชาติเซอร์เบียหรือมอนเตเนโกรเนี่ยมันไปได้ทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศไม่ต้องขอวีซ่า ไม่ต้องขอวีซ่าไปได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศและไอ้พาสปอร์ตของนมอนเตเนโกรหรือว่าเซอร์เบียเนี่ยอยู่ในอันดับสามสิบสี่ของโลกนะ ที่ไปได้ทั่วโลก ทีนี้มันมีเหตุผลอะไรของมัน หลายคนสงสัยว่า ทำไมทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์ถึง หรือว่าแพทองธาร ถึงอยากได้สัญชาติมอนเตเนโกรหรือว่าสัญชาติเซอร์เบีย สื่อต่างประเทศเขาเจาะเรื่องนี้ เจาะเรื่องนี้มารายงาน พอดีผมไปเห็นพอดี นะเป็นคำสัมภาษณ์ของอดีตนายกทักษิณซึ่งได้ยืนยัน ถึงสถานะของน้องสาวคืออดีตนายกปู บอกว่าอดีตนายกปูเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกของไทย ที่มีสัญชาติใหม่เป็นชาวเซอร์เบีย หลังจากหลบหนี ฟังคำพิพากษาคดีทุจริตจำนำข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงเวลานี้ มันก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ปล่อยให้ลูกน้องและอดีต รัฐมนตรีและอดีตข้าราชการเนี่ย ที่ร่วมวงทุจริตด้วยเนี่ย ติดคุกไปด้วยตัวเองหนีได้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่ถ้าดูตามเส้นเส้นทางของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันก็ตามรอยพี่ชายคือคุณทักษิณ ถ้าดูตามเส้นทางของลูกสาวที่ชื่อแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊ง มันก็เป็นเส้นทางที่ตามรอยพ่อและตามรอยอา ซึ่งอายิ่งลักษณ์หรืออาปู ฉะนั้นสัญชาติที่จะไปขอเซอร์เบียหรือมอนเตเนโกรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็ต้องรีบร้อนขอด้วยความอนาถรร้อนใจ เพราะถ้ามีคดี รัฐบาลใหม่จะมาเนี่ยใครไม่รู้ เขาก็ต้องถอนพาสปอร์ต ทักษิณเคยโดนถอนพาสปอร์ตมาแล้ว โดนถอนพาสปอร์ตมาแล้วนะ แต่ดีเลยเขาได้พาสปอร์ตเขมร ยิ่งลักษณ์ได้พาสปอร์ตเขมรเลยหนีไป หนีไป ไปอยู่ในลอนดอน ไปอยู่ในดูไบได้แล้วก็ไปได้สัญชาติเซอร์เบียได้สัญชาติมอนเตเนโกร ก็อย่างที่ท่านทั้งหลายรู้แล้วก็เป็นข่าวหลายท่านอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่รู้ หลายคนก็เลยเรียกไงแมวมอนเตร แมวมอนเต คือมีคนที่ถาม เพราะความสงสัยไม่สงสัยจะไปถามทำไมใช่ไหม ทำไมยิ่งลักษณ์ต้องไปหาสัญชาติใหม่ และทำไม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 ถึงได้สัญชาติไม่ยากนักในในในประเทศในแถบยุโรปตะวันออก มอนเตเนโกรกับเซอร์เบียเนี่ยมันอยู่ยุโรปตะวันออก คือใครมีเงินก็ได้ผมมีเงินผมก็ไปลงทุนผมก็ได้สัญชาติ เขาขายสัญชาติอยู่แล้วเออไม่ต้องไปคิดอะไรมากง่ายๆง่ายๆก็เป็นที่รู้กันอยู่เป็นเรื่องธรรมดาของคนพวกนี้ ที่ต้องการมีพาสปอร์ตเพื่อเดินทางไปไหนมาไหนได้ทั่วโลก เพราะ จากการประเมินแล้วเนี่ยโอกาสจะกลับประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างยาก แม้หลานจะเป็นนายกรัฐมนตรี แม้พี่ชายจะกลับมาเป็นสทร เป็นพ่อของนายก อยากจะเอาคุณปูอดีตนายกปูหรือยิ่งลักษณ์กลับบ้านใจจะขาด นายกยิ่งลักษณ์ก็อยากจะกลับบ้าน มันก็กลับยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นวันนี้ยิ่งยากใหญ่ แต่ดีที่มีสัญชาติเซอร์เบียเป็นหลักไง นี่คือเหตุผลสำคัญ ก็อยู่เซอร์เบียอยู่จนตายหรือยังไงก็ไม่รู้ แต่วันนี้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยนะ ที่ถูกพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ จนถึงหกแปดนี่มันสิบเอ็ดปีแล้วนะ นะ ฉะนั้นการที่เขาได้สัญชาติเซอร์เบียเนี่ยเป็นเหตุผลสำคัญ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย เซอร์เบียหรือมอนเตเนโกรเนี่ย ไม่มีสนธิสัญญา ผู้ร้ายข้ามแดนกับประเทศไทย ทักษิณได้สัญชาติมอนเตเนโกร ได้ไปก่อนแล้วก่อนที่ยิ่งลักษณ์จะได้ที่มอนเตเนโกรก็ไม่มีสัญชาติส่งผู้ร้ายข้ามแดนเหมือนกัน ฉะนั้นจะเห็นว่าทักษิณบินไปบินมาระหว่าง อังกฤษมาแวบเดียว แล้วก็ไปอยู่ฮ่องกงฮ่องกงก็ไม่มีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนอยู่ได้สบายๆนะตามเวลาที่ฮ่องกงอนุญาต เพราะมันไม่ไม่มีกฎหมายที่ที่ที่ใครจะมาจับได้แล้วก็ส่งตัวกลับประเทศไทย ไม่มีครับ มีหลายประเทศที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า สนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยเขาไม่มีไทยกับเขมรเรามีนะ เขมรจับได้ก็ส่งประเทศไทยได้ ส่งประเทศไทยได้ ตอนนี้ออกล่าคนเสื้อแดงในกัมพูชา ตามข่าวเขาบอกว่า อยู่เกือบพันคนประมาณประมาณนั้น และจับได้ หลายร้อยคนแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังตอนสองทุ่ม ในรายการโรบัวทีวี แล้วจับแล้วทำไงอ่าตรงนี้น่าคิดเดี๋ยวคืนนี้จะเล่าให้ฟัง ทีนี้ ไอ้สาเหตุของความยากง่ายจะได้สัญชาติเนี่ย ของคนที่หลบหนีคดีไปจากประเทศต่างๆเนี่ยมีเยอะ ที่ไปขอสัญชาติกับประเทศเล็กๆที่มีที่มีเศรษฐกิจไม่ใหญ่โตนักแต่เขาต้องการเงินไง ไปลงทุนในในในประเทศเขา ฉะนั้นใครจะไปขอสัญชาติเนี่ยมันไม่ยากง่าย ง่าย เขาไม่ได้สนใจคุณมีคดีอะไรมาจากไหนเพราะของเขานี่ไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน ฉะนั้น มันก็เป็นไปได้ที่ ทักษิณและตัวเอง จะดั้นด้นไปขอสัญชาติโดยส่งเรื่องไปก่อนให้กับนายหน้า เขามีกลุ่มนายหน้ามีบริษัท ที่เป็นคนติดต่อหาสัญชาติเป็นคนเขียนคำร้องอะไรต่างๆ ซึ่ง ผมก็รู้จัก ซึ่งซึ่งอยู่ในยุโรปมันมีหลายสิบบริษัทผมรู้จักอยู่ รู้จักอยู่เพราะมีพรรคพวกทำงานพวกนี้อยู่ ก็เลยรู้พวกเนี้ยเยอะเยอะ เยอะ ก็นี่ ทั้งหลายทั้งปวงที่เอามาเล่าเนี่ย เป็นเรื่องของการพาดหัวข่าววันนี้ว่าเตรียมสัญชาติเซอร์เบีย อิงเพ่นพร้อมพ่อ อิงเพ่นพร้อมพ่อ อิงท่องคาถาหนีไว้ก่อน พ่อสอนไว้ <laughs> ตามดูความจริงกันต่อไปครับพี่น้องทั้งหลาย สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย และสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ อย่างเช่นเชื้อไวรัส เชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวัน ซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับ นี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้นโปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ฉลองครบรอบ สิบ ปี ซื้อ สี่ ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากออ ยอและคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับ สนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์